มาดูพริกดูไร่นาอีกแล้วครับท่าน โอ้ข้าวกำลังเขียวขจี ครับ พริก อันนี้ข้าว ข้าวเจ้าข้าวเจ้า ภาษาอีสานข้าวเจ้า ภาษาไทยก็ข้าวเจ้า อันนี้ แตงครับ อ๋อมีลูกด้วยแตง โอ้ลูกเบ้อเร่อเลยแตงไทยครับแตงไทย ทั้งผักทั้งหญ้าทั้งข้าว